สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตข้อคิดแล้วก็โอกาสมาดูกันได้นะคลิปนี้นะครับ รวมทั้งเรื่องของโชคลาภด้วย สำหรับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย เพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนจะเป็นอย่างไรในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตและโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันอาทิตย์ครับวันนี้การงานการเงินความรักดีขึ้นมีโอกาสดีได้รับเงินมีการบริหารจัดการมีการติดต่อการค้าขายได้ดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับยังมีอุปสรรคยังมีปัญหาที่จะต้องระวัง รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ10เหรียญนะครับการเงินการงานความรักดีนะครับวันนี้การทำงานจะประสบผลสำเร็จการเจรจาการต่อรองการค้าขายทั้งหลายทั้งปวงมีโอกาสที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็จะได้มีทรัพย์สินมีรายได้มีเงินหมุนเวียนเข้ามาจำนวนไม่น้อยนะครับส่วนเรื่องความรักก็จะมีความเข้าใจซึ่งกันและกันลูกหลานบริวารมีส่วนที่ดีร่วมกันคิดร่วมกันทำสร้างอะไรดีๆขึ้นมานะครับบางครอบครัวก็จะมีทายาทเล็กๆเข้ามาด้วยในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น4ดาบนะครับเป็นเรื่องที่อาจจะมีปัญหา สิ่งที่เราคาดหวังสิ่งที่เรารอคอยนะครับอาจจะมาช้าท่านต้องใจเย็นๆในการรอคอยด้วยนะครับอย่าใจร้อนรวมทั้งการฟื้นฟูการดูแลสุขภาพก็ยังอยู่ในช่วงเวลาของการต้องใส่ใจอยู่เหมือนกันนะครับอย่าใจร้อนในจุดนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นเดทนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่อาจจะมีปัญหาความเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นมาด้วยนะครับคนที่สุขภาพแข็งแรงอยู่ก็ต้องระวังนะครับอย่าประมาท ในเรื่องของสุขภาพนะครับป้องกันไว้ก่อนนะครับถ้าเผื่อว่าเราเจอปัญหาตรงนี้ก็จะเกิด อะไรที่ไม่ดีนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางและก็โชคลาภสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับเป็น1ถ้วยนะครับโอกาสดีโชคลาภมีสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะครับ สรุปดวงชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นได้ดีขึ้นนะครับในเรื่องของการงานการติดต่อการสื่อสารการที่จะทำสัญญาเจรจาตกลงใหม่ๆมีโอกาสได้รับผลสำเร็จนะครับการที่ท่านจะได้เริ่มงานสานต่อธุรกิจต่างๆการค้าขายดีเยี่ยมและการเงินมีแนวโน้มที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆด้วยนะครับมีการหมุนเวียนเข้ามาของเงินทุนตลอด แล้วก็ความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับจุดที่อาจจะมีปัญหาต้องระวังคือเรื่องของสุขภาพความเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับส่วนโอกาสโชคลาภ ดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับมีแนวโน้มจะได้รับเงินมีบรรยากาศใหม่ๆสดใสขึ้นมานะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวัน จันทร์นะครับพี่น้องชาววันจันทร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภเป็นอย่างไร มาดูกันครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับชีวิตดีขึ้นเปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่ดีวันนี้แก้ไขได้เริ่มต้นงานมีเงินมีความรักที่ดีขึ้นหรือไม่คนที่เคยเจอปัญหาเจออุปสรรคมาก่อนก็จะได้คลี่คลายได้นะครับรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น Temperance ก็มีบรรยากาศใหม่ๆเปลี่ยนแปลงเข้ามานะครับคนที่เคยเจอปัญหาเจออุปสรรคมาก่อนหน้านี้ก็จะเริ่มคลี่คลายได้มีงานเข้ามาเริ่มต้นงานใหม่ได้ดีขึ้นในวันนี้นะครับหรือไม่ก็เรื่องของการเงินรายรับเงินหมุนเวียนเข้ามาตลอดความรักก็จะอยู่ในช่วงเวลาที่ดีชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงมีความสมดุลขับไล่สิ่งที่ไม่ดีออกไปได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นสตาร์นะครับนี่ก็การเริ่มต้นใหม่ๆบางเรื่องบางอย่างเราอาจจะไปเริ่มต้นจากจุดที่เป็นศูนย์คือเริ่มต้นใหม่ได้นะครับคือเปลี่ยนแปลงรีเซ็ตใหม่ทั้งหมดเริ่มต้นใหม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่อาจจะเจอปัญหามาก่อนหน้านี้ไม่ต้องกลัวนะครับอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นอย่ากลัวคำว่าล้มเหลวเพราะว่าท่านอาจจะเจอมามากแต่วันนี้ คือเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งแล้วก็เดินหน้าต่อไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินการดำเนินชีวิตต่างๆนะครับมีโอกาสนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3เป็น8ถ้วยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ดีเช่นเดียวกันนะครับสำหรับท่านที่เจอปัญหามาก่อนหน้านี้นะครับงานไม่มีความรุ่งเรืองหรือว่ามีแต่อุปสรรควันนี้ก็มีโอกาสใหม่ ได้งานบางคนก็ย้ายงานบางคนก็ได้ มีการเดินทางไปทำงานที่ใหม่ด้วยเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานในช่วงนี้ก็จะดีนะครับเรื่องของการเงินก็จะผ่านมรสุมผ่านอุปสรรคแล้วก็เริ่มมีรายรับเข้ามานะครับความรักก็กลับมาเข้าใจกันได้บางคนก็อาจจะขัดแย้งไม่เข้าใจซึ่งกันและกันก่อนหน้านี้วันนี้กลับมาแล้วนะครับคนรักก็จะกลับมานะครับส่วนเรื่องของสุขภาพก็จะค่อยๆฟื้นฟูนะครับมีโอกาสใหม่โอกาสดีขึ้นครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภทิศทางชีวิตนะครับเป็น อัศวินดาบนะครับชีวิตเริ่มมีความเคลื่อนไหวมีการเปลี่ยนแปลงมีการเดินทางการย้ายที่อยู่นั่นคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้มีการคลี่คลายปัญหาได้นะครับไม่ว่าปัญหาการงานการเงินความรักทิศทางแนวทางชีวิตทั้งหลายทั้งปวง ที่อาจจะเคยเจออุปสรรคมาก่อนหน้านี้นะครับวันนี้ก็เริ่มต้นได้ใหม่มีงานมีเงินมีความรักมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับรวมทั้ง แนวโน้มชีวิตจะมีความมั่นคงขึ้นได้งานที่ตรงกับใจได้ชีวิตใหม่ๆเข้ามา มีอนาคตดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันอังคารนะครับพี่น้องชาววันอังคาร ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน อังคารนะครับวันนี้มีด้านที่ควรระวังอย่างมากแล้วก็มีด้านที่เป็นโอกาสไม่น้อยด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวง เป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ Lover นะครับประเด็นความชอบความรัก บางทีพี่น้องชาววันอังคารอาจจะได้ทุ่มเทเพื่อสิ่งที่ท่านรักสิ่งที่ท่านชอบมากเป็นพิเศษนะครับคือผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรบางทีก็ไม่ได้สนใจไม่ใส่ใจอาจจะไม่ได้เหมือนที่ต้องการก็เป็นไปได้นะครับเกิดอะไรขึ้นมาเกี่ยวกับความรักก็ชอบสิ่งนั้นอยากได้สิ่งนั้นทุ่มเทเพื่อสิ่งนั้นเต็มที่นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น Tower นะครับนี่คือจุดที่ต้องระวังเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นมาโดยที่ท่านไม่รู้ตัว ปุบปับกระทันหันควบคุมไม่ได้แต่ว่าผลมันเกิดความเสียหายเป็นจำนวนมากๆนะครับก็ต้องระวังนะครับการดำเนินชีวิตการเดินทางการขับขี่ยวดยานทั้งหลายทั้งปวงต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3เป็น8ไม้เท้าโอกาสดีในส่วนที่เป็นเรื่องของการงานนะครับการงานก็ขยายงานได้สร้างโอกาสใหม่ๆเข้ามาบางคนมีงานหลักอยู่แล้วก็จะมีอาชีพสำรองอาชีพเสริมเพื่อให้เกิดความมั่นคงต่อไปนะครับ ส่วนเรื่องโอกาสตามมาคือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับมีโอกาสที่ดีที่ชาววันอังคารจะได้บ้านได้ที่ดินหรือไม่ก็ปรับปรุงที่อยู่อาศัยสร้างบ้านเรือนมีโอกาสดีในช่วงนี้นะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็น เดอะมูนนะครับมี บรรยากาศของความคลุมเครือในบางเรื่องนะครับโดยเฉพาะประเด็นของอารมณ์ความรักนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ต้องระวังเหตุการณ์สถานการณ์เรื่องราวที่อาจจะเกิดขึ้นมาโดยที่ท่านไม่รู้ตัวนะครับปุบปับกระทันหันควบคุมไม่ได้และก็เกิดความเสียหายได้จำนวนมากๆต้องระวังนะครับส่วนเรื่องของงานวันนี้ดีขึ้นนะครับขยายงานสร้างโอกาสใหม่ๆงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็จะเด่นขึ้นที่ดินบ้านต่างๆเหล่านี้บางคนก็จะค้าขายเรื่องของที่ดินเรื่องบ้านก็มีกำไรมีเงินจำนวนมากๆบางคนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงซ่อมแซมเหล่านี้ก็จะเป็นโอกาสที่ดีรวมทั้งคนที่โชคดีไปมากกว่านั้นก็มีโอกาสได้บ้านได้ที่ดินด้วยนะครับส่วนความรักอาจจะมีการทุ่มเทเพื่อความรักแต่ว่าผลกลับไม่เหมือนที่ต้องการนะครับอันนี้เป็นเรื่องของความชอบความพอใจได้ทำได้รักได้ทุ่มเทเพื่อสิ่งนั้นผลกลับมายังไม่เหมือนที่ต้องการนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันพุธนะครับพี่น้องชาววันพุธ ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและก็โชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้เรื่องของการเรียนรู้การพัฒนาเรื่องของสภาวะจิตใจนะครับศึกษาอบรมและก็สร้างบุญสร้างกุศลก็มีส่วนสำคัญบางคนก็อาจจะมีการเดินทางพักผ่อนหย่อนใจมีงานเสริมเข้ามาด้วยในช่วงนี้แต่มีเรื่องที่ควรระวังเกี่ยวกับสุขภาพนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ10ดาบนะครับปัญหาสุขภาพปัญหาความทุกข์ทางใจหรือไม่ก็เหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่มันคุกคามเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับเหมือนกับว่า สิ่งที่ไม่ดีเริ่มที่จะเข้ามาในวงจรชีวิตมากเป็นพิเศษก็ต้องระวังหนักแน่นแก้ไขมั่นคงระมัดระวังในเรื่องเหล่านี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น The Fool นะครับเป็นบรรยากาศของการ เดินทางนะครับการพักผ่อนมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามา งานก็เป็นงานจ็อบงานฟรีแลนซ์งานเสริมอาชีพอิสระที่จะเริ่มเข้ามาในช่วงเวลานี้หรือไม่ก็มีการเปลี่ยนแปลงงานย้ายงานด้วยนะครับคือเริ่มต้นใหม่ได้การเงินก็ยังมีแนวโน้มที่จะได้รับเงินแต่ว่ารายจ่ายเยอะส่วนเรื่องความรักยังไม่ลงตัวอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความรักด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3เป็น พระสังฆราชนะครับเป็นตำแหน่งของผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ที่จะช่วยเหลือเกื้อหนุนส่งเสริมให้ชาววันพุธเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อผิดพลาดและก็เดินหน้าต่อไปได้บางคนก็เน้นไปที่เรื่องของการศึกษาเรียนรู้การที่จะปฏิบัติธรรมการสร้างบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ก็จะมีส่วนสำคัญด้วยในการที่จะส่งให้ท่านได้พบกับโอกาสใหม่ๆที่ดีขึ้นนะครับมีแนวโน้มที่ดีที่ท่านจะผ่านอุปสรรคผ่านมรสุมและก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ดีขึ้นนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางและก็โชคลาภนะครับเป็นเด็กถือถ้วยนะครับบรรยากาศดีขึ้นลูกหลานบริวารก็จะมีส่วนร่วมในการที่จะทำให้ชีวิตมันมีความหมายมีความสุขมากขึ้นนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงต้องระวังปัญหาสุขภาพปัญหาบางอย่างที่มันหนักอกหนักใจนะครับมีความทุกข์มีความทรมานในบางเรื่องบางอย่างอยู่ด้วยการเรียนรู้การพักผ่อนหย่อนใจการปฏิบัติธรรมหรือว่าศึกษา ที่เป็นแนวทางของชีวิตก็จะมีโอกาสมากขึ้นนะครับบางคนก็ เน้นไปที่เรื่องของการพักผ่อนเดินทางมีกิจกรรมเสริมความสนุกสนานเข้ามาบางคนก็จะเน้นไปที่เรื่องของการสร้างกุศลปฏิบัติธรรมนะครับมีโอกาสดีในการที่จะผ่านอุปสรรคได้มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือการงานก็อาจจะเป็นงานจ็อบงานฟรีแลนซ์เข้ามามากในช่วงนี้การเงินรายรับได้ดีแต่ว่ารายจ่ายยังเยอะประเด็นความรักยังไม่ลงตัวนะครับแต่สิ่งที่ดีคือบรรยากาศเริ่มดีขึ้นจะผ่านอุปสรรคมีเรื่องราวใหม่ๆที่น่าพอใจเข้ามานะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตแล้วก็โชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีครับวันนี้ต่อยอดร่ำรวยโชคลาภชีวิตดีขึ้นอย่างมากมายนะครับ รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ Wheel of Fortune เป็นกงล้อของโชคลาภชีวิตเปลี่ยนแปลงนะครับมีอะไรหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของชาววันพฤหัสบดีค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษนะครับเรื่องของงานเรื่องของการเงินทรัพย์สินรายได้ชีวิตเคลื่อนไหวไปสู่จุดที่มีความสำเร็จอย่างมากมายด้วยนะครับโอกาสใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นเดินหน้าต่อไปแบบมีความมั่นใจด้วยครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น4เหรียญนะครับการบริหารจัดการเงินก็มีความจำเป็นนะครับใช้จ่ายลงทุนจัดการต่างๆต่อไปเพื่อให้มันต่อยอดเรื่องของความร่ำรวยเรื่องของโอกาสการเงินต่อไปครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น2ดาบยังมีการติดต่อการสื่อสารรวดเร็วขึ้นนะครับโลกออนไลน์ก็ดีขึ้นนะครับรวดเร็วฉับพลันมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านต้องทำด้วยความระมัดระวังรอบคอบด้วยนะครับสิ่งที่ควรระวังเพิ่มเติมคือเรื่องของความขัดแย้งความไม่เข้าใจกันอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสโชคลาภสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็นจักรพรรดินีนะครับวันนี้ก็รวยนะครับร่ำรวยสุภาพสตรีเด่นในเรื่องของทรัพย์สินรายได้นะครับสุภาพบุรุษก็จะมีคู่คิดคู่ครองที่มีความมั่นคงเข้าใจซึ่งกันและกันและก็รับโชคใหญ่มีการเงินหมุนเวียนเข้ามาจำนวนมากๆนะครับ สรุปดวงชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้นะครับดวงดีมากเด่นมากชีวิตเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายนะครับขับเคลื่อนเข้ามาวงจรชีวิตโชคชะตาเริ่มหมุนเข้ามาตลอดนะครับสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นอะไรงานใหม่งานสำคัญสำคัญได้ทรัพย์สินรายได้มั่นคงขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินรถยนต์ความสำเร็จมั่นคงตามมาอีกเยอะแยะทีเดียวนะครับการติดต่อการสื่อสารรวดเร็วขึ้นได้งานได้อะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังรอบคอบนิดหนึ่งนะครับโอกาสดีเยี่ยมร่ำรวยมีความรักมีความลงตัวมีความสมบูรณ์มากในช่วงนี้สำหรับชาววันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้ก็รอคอยค่อยๆเริ่มต้นนะครับโอกาสดีในเรื่องของการงานและสิ่งอื่นที่จะตามมานะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คืออัศวินถ้วยนะครับการรอคอยทุกอย่างนะครับต้องเรียนรู้ต้องใจเย็นๆนะครับมันเหมือนกับว่าชีวิตของท่านเดินช้าไปนิดนึง สิ่งที่ต้องการสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่รอนะอาจจะมาช้านะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับท่านยังมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งนั้นโดยเฉพาะประเด็นความรักที่รอนะครับใจเย็นๆด้วยครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น4ถ้วยนะครับเกิดความหงุดหงิดต่อการรอคอยมีอะไรบางอย่างเข้ามากระทบอารมณ์เกิดข้อผิดพลาดบางอย่างเกี่ยวกับการสื่อสารผลลัพธ์กับความตั้งใจไม่ตรง นะครับเกิดข้อเปรียบเทียบไม่พอใจเป็นความทุกข์ได้นะครับทั้งที่สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ได้รับก็อาจจะมีความหมายมีคุณค่าอยู่ไม่น้อยเหมือนกันครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3เป็นอัศวินไม้เท้านะครับมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับอาจจะเดินทางไปรับงานใหม่ทำงานที่ใหม่เปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานด้วยนะครับสำหรับคนเริ่มต้นสร้างงานสร้างอาชีพวันนี้ก็เดินหน้าต่อไปได้นะครับได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางและก็โชคลาภสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็น4ไม้เท้านะครับโอกาสดีเริ่มต้นได้ดีมีงานมีเงินมีความรักมีชีวิตที่ดีขึ้นเริ่มต้นได้นะครับและก็สานต่อให้พัฒนาต่อไปในอนาคตครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ดวงของคนมีการรอคอยนะครับมีการเรียนรู้มีพัฒนาการและก็มีการเริ่มต้นได้ดีขึ้นงานก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงงานตำแหน่งงานหรือไม่ก็เดินหน้าต่อไปสานต่อให้งานของท่านประสบผลสำเร็จได้การที่รอคอยงานมานานๆก็จะได้รับโอกาสด้วยในงานไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวนะครับการเงินก็เริ่มมีรายได้นะครับส่วนโอกาสความรักก็อยู่ในช่วงเวลาของการรอคอยอาจจะหงุดหงิดรำคาญต่อการรอคอยบ้างแต่อย่างไรก็ตามนะครับผลลัพธ์ก็เริ่มอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นโชคลาภโอกาสต่างๆกำลังจะเข้ามานะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้งานเยอะนะครับงานมากขึ้นอาจจะมีงานจ็อบงานฟรีแลนซ์เข้ามาตลอดด้วยนะครับการเงินก็เริ่มมีรายรับนะครับมีเงินสะพัดมีแสงสว่างเข้ามาในท่ามกลางปัญหามีโอกาสใหม่ๆรออยู่ข้างหน้าส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์เป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น9เหรียญนะครับเรื่องของสถานะ ของสุภาพสตรีชาววันเสาร์นะครับวันนี้ก็จะเด่นในเรื่องของความเชื่อมั่นการสร้างงานสร้างอาชีพได้รายรับมีรายได้มีความมั่นคงขึ้นมีความภาคภูมิใจในตัวเองในสิ่งที่เป็นอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ลงตัวในเรื่องของความรักหรือไม่บางคนก็พอใจที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ 2 เป็น 9 ไม้เท้างานเยอะขึ้นทั้งงานประจำที่ทำอยู่ก็อาจจะมีงานจ็อบงานเสริมเข้ามาตลอดด้วยในช่วงเวลานี้นะครับบริหารจัดการการงานดีๆนะครับเพราะว่างานบางงานก็อาจจะเร่งรีบทำให้เกิดความเหนื่อยทำให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมาด้วยก็อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ 3 เป็น 6 เหรียญวันนี้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรื่องของการเงินด้วยนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาจับจ่ายใช้สอยแบ่งปันช่วยเหลือคนนั้นคนนี้หรือไม่ก็ทำบุญด้วยแต่ว่าแนวทางของการเงินคือเงินสะพัดเงินคล่องนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็น Hermit นะครับมีดวงดีดวงผู้ใหญ่ดวงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลดวงของแสงสว่างที่จะส่องเข้ามาท่ามกลางความมืดทำให้ชาววันเสาร์มองเห็นโอกาสมองเห็นทางและก็ได้รับสิ่งดีๆเข้ามานะครับ สรุปดวงชาววันเสาร์วันนี้งานเยอะขึ้นนะครับมีงานจ็อบงานฟรีแลนซ์งานเสริมเข้ามามากมายทีเดียวนะครับแล้วก็สุภาพสตรีชาววันเสาร์เด่นทั้งเรื่องของการทำงานและก็เด่นเรื่องรายรับมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับภาคภูมิใจในตัวเองแต่ว่าเรื่องความรักอาจจะยังไม่ลงตัวหรือไม่บางท่านก็อาจจะพอใจที่จะอยู่คนเดียวนะครับการเงินรับเงินมาตลอดในวันนี้เงินสะพัดเงินคล่องผู้ใหญ่ช่วยเหลือด้วยส่วนเรื่องของโอกาสโชคลาภนะครับวันนี้ศึกษาเรียนรู้สวดมนต์แผ่เมตตาสร้างบุญกุศลก็จะมีผลลัพธ์ที่ดีด้วยนะครับท่านจะพบแสงสว่างมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองได้รับโอกาสมีโชคลาภนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขสมหวังรุ่งเรืองร่ำรวยทุกท่านนะครับสวัสดีครับ